โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาแจกแผนหน่อยละกันนะครับ แผนสำหรับเล่น Ranking หนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับ คนที่ เล่นทีมแบบกากๆครับ แต่ว่าอยากอยากจะไปสู้กับพวกทีมโหดๆได้นะครับ เป็นแผนที่ ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างใช้งานได้ผลดีนะครับ เพราะว่า ทีมผมตอนนี้นะครับผมก็คือทีมธรรมดามากครับผมผมจัดทีมแบบ Full อ่า อาร์ ที เอ็น นะ แล้วมันก็เป็นทีมกากๆครับผม ค่าทีม สองสาม หมื่นล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมอยู่แรงค่อนข้างสูงอยู่นะเมื่อก่อนนะครับผมก็ไปเจอกับพวกแรงโหดๆ นักเตะโหดๆ บวกแปดบวกเก้านะครับผม โอ้โห ถ้าใครได้ดูผมในตอนเล่นในไลฟ์อะ เจอแต่ละตัวครับผม คือแฮร์รี่เคนบวกแปดแบบโอ้โห แบบ top top เซิร์ฟบางตัวนะครับผม นะครับ แต่ก็ยังจะสู้ได้นะครับผม สู้ได้สบายๆ ก็เดี๋ยวมาแจกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทีมไม่โหดมากแต่อยากจะไปเล่นสู้กับพวกนักเตะโหดๆ แล้วก็ จะมาบอกเทคนิคด้วยนะครับในการเล่นว่า patch นี้มันควรจะเล่นยังไงนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วเข้าไปดูทีมผมกันเลยนะครับ ทีมกากๆขนาดนี้นี่นะครับ ทีมแค่นี้เองนะครับ โอเคนี่ครับผมทีมตามนี้เลยแผนนะครับ เป็นแผนที่จัดมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมก็ตามนี้เลย ก็จะเน้นไปที่เปิดโมงนะครับ แผนผมนะ แผนแผนผมจะเน้นไปที่เปิดโมงนะครับ ประมาณ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเปิดโมงล้วนๆครับผม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ โยกยิงอะไรประมาณนี้ครับผมบังบอลในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้มีนักเตะที่โหดๆจะไปเล่นสู้กับเขาได้นะครับ เราก็ต้องใช้ฝีมือแล้วก็มันสมอง โอเค ตามนี้เลย นี่ครับผมนักเตะกากๆเลยครับผมนักเตะแบบถูกๆ ซื้อมาบางตัวกองหลังเนี่ย ตัวละร้อยล้านเนี่ยหลักร้อยล้านครับผมนี่ ดูดิ นี่ครับผม นี่นะกองหลังธรรมดาธรรมดาครับผมเดี๋ยวมาเล่นให้ดูด้วย คือเล่นสบายๆครับผมกองหน้าก็โง่ๆครับผมลูกากูปีนี้ นี่ครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูเทคนิคทีมแล้วกันว่าเล่นยังไงครับผมเป็นยังไงนี่นะ เดี๋ยวมาดูการเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ความเร็วผมจะเน้นไปที่ แปดสิบ เลยนะครับผม แล้วก็ส่งบอลอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เลี้ยงบอลก็ ห้าสิบ เช่นกัน การยืนตำแหน่งนะครับ เป็นตามแผนนะครับ จะเล่นตามแผนหมดเลยนะ แล้วก็เกมรุกนะครับ ส่งบอลร้อยเลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เปิดบอลเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือแบบกลางๆนะครับ เปิดบอล ไม่ได้ไม่ได้เปิดเสาไกลหรือว่าเปิดเสาใกล้นะครับ ผมจะเปิดกลางๆละ เพราะว่าผมอยากให้นักเตะตัวอื่นมันทำ อ่า เข้ามาโหม่งได้ด้วยไง ไม่ใช่แค่ลูกากูครับผม โอเค แล้วก็การเข้าทำนะครับ ก็เป็น ห้าสิบ นะครับผม การยืนตำแหน่งตามแผนเหมือนกัน ป้องกันนะครับ อันนี้ผมก็จัดตามนี้เลย กดดันหนึ่งนะครับผมก็คือเรากองหลังเราไม่ได้เทพอะเข้าใจป่ะ เราก็เลยต้องคุมโซน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ต้องคุมโซนคุมกองหลังแม่นๆเลยอะ เนี่ยผมก็ กดดันหนึ่งประกบหนึ่งครับผม ก็คือเน้นคุมโซนแบบ โหดๆเลยครับผมแล้วก็บีบพื้นที่นะครับจัดไปที่หกสิบสี่นะครับผมแล้วก็เล่นแบบคุมโซนนะครับผมโอเค นะครับผมกองหน้านะครับผมเล่นแบบไหนก็ได้นะครับแต่ก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้นะครับมันเพิ่มเข้ามาใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับตรงนี้นะ ตรง เอ อาร์ สอง เห็นปะของกองหน้าหน้าเป้านะครับมันจะมีเป็น target man ตรงนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้ไปปรับกันได้นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโกงเช่นกัน นี่นะครับ target man ก็คือ ขอบอลและอยู่แดนตรงข้ามเสมอเห็นปะนี่ครับมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะนี่ก็เป็น โอ้โหอันนี้โกงอยู่นะครับลองไปใช้ดูก็ ทำให้กองหน้าเรานะครับมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับผมมันจะอยู่แบบมันคือว่ามันมีชีวิตชีวาพูดง่ายๆครับผมกองหน้านะครับผมคือมัน มันฉลาดขึ้นนะถ้าเราตั้งค่าตรงนี้นะครับโอเคก็ใส่ไปเลยครับผม target man แค่นั้นแหละผมก็เล่นอยู่แค่นี้เลยครับผมไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย รูปแบบก็ตามนั้นครับผมโอเคมาเดี๋ยวไปเจอในแรงสักหนึ่งตานะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้แรงเพิ่งรีมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่า เล่นมันแน่นอนครับผมแพทนี้ กองหน้าถ้าไม่เล่นเป็นสายเปิดโมงได้ไหมก็ได้นะ แต่ก็ สำหรับผมผมว่าเปิดโมงก็ กินพวกแรงสูงๆได้มันอยู่ครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอในแรงดีกว่าว่าจะเป็นไงครับผมจะไปมาครับผมดูดิโอ้โหทีมที่เราเจอโอ้โหนี่ครับผม ทีมมันนะครับตัวเดียวเนี่ยอองลีมันตัวเดียวแพงกว่าทีมผมทั้งทีมอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูแล้วกันอันนี้ไม่ต้องตกใจครับผมแรงมันเพิ่งรีวันนี้เลยนะ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีแรงครับผมหรือว่าไม่น่าจะมีใครเกิน Challenger มั้งวันนี้ครับผมเพราะว่าแรงเพิ่งรีสดๆร้อนๆนะครับบอกเลยว่า เจอแต่ของแข็งครับผมเดี๋ยวมาดูจะสู้ได้หรือเปล่าทีม
ความสามารถ
เนี่ยผมมาตัวนี้เลอะเทอะมากๆละเลอะเทอะมากๆแล้วทำอะไรมึง ไป คิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเลยวะเลี้ยงแบบ ใช้สมองน้อยอะพูดตรงๆเมื่อกี้ มา คิดว่ากูโง่ขนาดไหนกันเชียวไอสัตว์จะไปแบบนั้นโอเคไป ลูกากูนี่ครับผมโอ้โหแผนผมโอ้โห อะไรวะ นี่ครับผมโอ้โห มา กองหลังเราก็ถือว่าช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไร
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
บอกเลยว่า เราเน้นบางเหลี่ยมครับผมเน้นเหลี่ยมเน้นเบียดเอานะครับ นักเตะเราตามราคานะ โอเค
ได้
คุณภาพคุณภาพนะครับผมก็ไม่ได้ดีกว่าราคาไป
ยอดจริง
ขนาดนั้นแต่ก็เน้นบางเหลี่ยมเอาแค่นั้นแหละ ปั่น
คนเข้ามาช่วยเลโอเนลเมสซี่แล้วครับ
ปั่น จะปั่นก็ปั่น จะปั่นก็ปั่นโอ้ยโอ้โห
ครับได้ไม่น่าเชื่อครับ
ปีเก้ก็คมเกิน สวย ยังก่อนน้อง โอ้โหมาขนาดนี้โดนเถอะกู
จังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
ยังก่อน มานี่ครับผม ไอตัวนี้ผมว่าแรงแบบโอ้โหแรงสูงอยู่นะดูจากการเล่นมันละ แต่ก็มาดูละละกันว่าสู้ได้หรือเปล่าครับผม
ไปให้
นักเตะธรรมดา
ได้สวยครับ
บางคนบอกเอ้ยไม่มีนักเตะโหดเล่นก็เลยแรงสูงเอ้ยแรงไม่ขึ้นไม่เกี่ยวครับผมนักเตะมันก็ถามว่ามีส่วนไหมมีส่วนแน่นอนครับผมแต่ไม่ได้
บอลให้กับเพื่อนนะครับ
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ขนาดนั้นครับผม ฝีมือมีส่วนเยอะกว่าด้วยซ้ำไป นี่ครับผมแผนเปิดโมงอุ้ย
เป็นจังหวะดีนะครับมีโอกาสเปิดแล้ว
แผนเปิดโมงอุ้ยโอ้โหเอ้ย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
มาผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมเน้นเปิดโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อุ้ยโอ้โหไปไงวะโอเคทันอยู่ครับผมทันอยู่ ทันอยู่นี่ครับผม ถึงนักเตะจะตัวละร้อยร้อยถึงพันล้านครับผมแต่ก็ คุณภาพก็พอใช้งานได้ครับผมถูไถได้
มาริโอโซเลส
เล่นในระดับสูงได้อยู่ นี่ครับผมแต่ละตัวไม่ธรรมดา โอเค ถึงไม่ได้นักเตะ
เขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วครับ
โหดๆ ก็เอ้ยโหกดง้างยิงไปละ
เซคิโอบุสเกต
แม่งเอ้ยเอ้ยมันจะแทงมันจะแทงนี่ครับผมนี่โอ้โห
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
นักเตะร้อยล้านผม โอเค
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
โอ้โหโยฮันครับตัวละแสนล้านเมื่อกี้ เอาอยู่นะครับ ไปลูกากูตัวบังบอล
มาริโอโซเลส
นี่ครับผมดัวเต้ตัวยิงไกล มีครบครับผมตำแหน่ง
แล้วดูครับรับส่งต่อบอลกันไปครับฝั่งตรงข้ามได้แต่มองไปตามๆกันเลยครับ
เอาแบบไหนล่ะ นี่ครับผมอย่าเพิ่งแย่ง อย่าเพิ่งแย่ง
เอาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
อย่าเพิ่งแย่งโอ้โห สัตว์เอ้ย
ได้ครับแต่
ยืนตำแหน่งไม่ดีเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โหมาขนาดนี้ โอ้โหยังครับผม ยังครับผมโอ้โหแอชลี่ ไป โอ้โหกองหลังมันก็แน่นอยู่นะบอกตรง โอเค มาครับผมครองบอลเหนียวนี่ครับเราต้องดึงบอลเก่งๆด้วยนะครับ ดึงบอลดีๆอ่ะ
มาริโอโซเลส
โอเค นี่ครับผมเล่นได้เลยนี่ครับผมดูดิ แรงสูงเหรอครับนักเตะโหดเหรอไม่ใช่ประเด็น เจอแผนนี้เข้าไปครับผมอุ้ยโอ้โห
ครับส่งต่อบอลกันครับ
มันเคลียร์มาได้ครับผมแต่ว่ากองหลังเราก็
เลยครับ
ดีอยู่ยืนตำแหน่งดีครับผมโอเคกระเป้า
พยายามที่จะต่อบอลส่งมาทางวิงแบ็กนะครับ
กระเป้าเปิดมาโอ้โหเกือบ
ที่จะ
เกือบถึงฝั่งฝันครับผม
ต่อขึ้นไปครับ
โอเคล้ำเปล่าล้ำเปล่า
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โอเคมาดิไม่ล้ำก็ได้นะ ไม่ล้ำก็ได้นะ เอาดิอองลีเร็วแค่ไหน มาโอ้โหนี่ครับผมไปไม่ได้เจอกองหลังผมเข้าไป โอ้โหเจอผมบังเหลี่ยมครับผม คนเรามันก็ต้องมีเหลี่ยมกันบ้างบางครั้งบางคราว ไป ไป ไป
เขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่
รอลูกากูรอลูกากูโอ้โหเอ้ย
ไม่ใกล้
โมงอองอีกล่า
เลย
โอเค นี่ครับผม คือเกมเราคุมอยู่ในมือเลยอะบอกตรง นี่ครับผมเมสซี่ไวแค่ไหนก็ไม่ทัน มา นักเตะผมก็ไม่ใช่ธรรมดา
มาริโอโซเลส
ไปครับผม มีครบนะครับตัวเปิดบอลตัวยิงไกลตัวทำประตูตัวโมง ตัวปั่น ตัวกองหลังโอ้โหตัวเคลียร์เอ้าไอสัตว์ลูกากู
เมสซี่
ส่งบอลเหี้ยจังวะ โอเค ส่งบอลเหี้ยไม่พอยังโมงเหี้ยด้วยครับผม
มาริโอโซเลส
ไปครับโอ้โหมาขนาดนี้ แล้วคิดว่าจะรอดเหรอครับ แล้วคิดว่าอุ้ยโอ้โหรอดเฉยอุ้ยโอ้โหเอ้ย
บอลของผู้
ดวงพี่แกก็เกินไป โอ้โห
เกมมา
ดวงพี่แกก็สุดๆเหมือนกันครับผม เอ้าส่งบอลให้แม่งเฉยเลย บอกเลยว่าสวยครับผม
เทอรี่องรี
โอเค นี่ครับผมนักเตะตัวห้าร้อยล้าน
มาริโอโซเลส
มา ถึงนักเตะจะโหด ถึงนักเตะจะไม่โหดครับผม แต่ฝีมือเรามีไง ด้วยแผนดีๆครับผมดูดิ นักเตะครับผมเติมเข้ามาเรื่อยๆ เติมเข้ามาเรื่อยๆ โอเค เราจะเน้นแบบให้ปีกไปยืนรอนะครับเพราะว่าเรา
ตั้งแล้วระหว่างสองคนนี้
สายเปิดโมงไงอย่างที่ผมบอก นี่ครับผม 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 นี่ครับผม
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
ปีกไปยืนรอลูกากู โอ้โหไอสัตว์นี่โมงออกอีกละ
ลูกากู พยายามที่จะแก้เกมนะครับพยายามอย่างหนักครับที่จะทำประตูให้ได้นะครับแต่ถึงตรงนี้ครับ
ตู้เย็นจริงๆครับผม โอเค <laughs> โอ้โห
ผมต้องการประตูอยู่ครับ
ตู้เย็นชัดๆ ไอสัตว์
เซคิโอ
โอเค ถ้าโหม่งเข้ากรอบก็ดี นี่ครับผม โอ้โห ตัดบอลได้ด้วยนักเตะผม นี่ไป ไป ไป ไป
อีกทั้งเวลา
ลูกากูตู้เย็น
ลูกากู
โอ้โห
ได้ดูครับพวกเขาพยายามอย่างหนักครับที่จะทำประตูให้ได้นะครับตอนนี้พยายามลุ้นขึ้นนำให้ได้ครับ
มุมเดิม นี่ครับผมโตชิบ้า มา เจอลูกากูกูไปสัตว์ ถ้าเป็นนักเตะตัวอื่นเอาไปกี่ประตูแล้วนะ
ลิโอเนลเมสซี่
เปิดให้โมงขนาดนั้นครับผม โห แต่นี่ใครครับผม นี่ลูกากูยิง
เนมาร์ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอเค ลูกากูบอกที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนั้น เขาเน้นโมงออกครับผม ไป ใครเขายิง ใครเขาโมงให้เข้าประตู เลอะเทอะ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยแฉลบอีก
ได้เยี่ยมครับ
เสียเวลาว่ะ
ลูกนี้
ผมยังไม่ได้ทำประตูเลย
ที่บอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
มีโอกาสทำหลายครั้งครับผม แต่ว่ามัน เอ้ย โอ้โห ยีมันยิงติดกันเองครับผม
จะลงซองของเขาเลยครับ
โอเค โอ้โห เกือบละกู
ได้ดีครับเกมแรก
นี่ครับผม ปีเก้ เป็นเก โอ้โห อะไรวะ เรื่องดวงไม่เคยสู้ใครได้เลยกู ไอ้สัตว์แต่ฝีมือไม่เคยกลัว หมกออกไป โอ้โหเอ้ย
เซกิโอบุสเกต
โอ้โห โอเค โดนเหอะ โดนเหอะ
ถือว่าเป็นเกมที่ดีของพวกเขาเลยนะครับ
สัตว์ ดวงดีกันไปถึงไหน
ดีกว่าเยอะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายออกตามให้ได้ก่อนครับ
มา ไม่เป็นไรครับผมเราบอลฝีมือ ไป มาละ นี่ครับผม ไม่ต้องกลัว วิ่งยาวครับผม วิ่งยาว วิ่งยาว คิดว่าโดนเปล่าลูกนี้ ผมถาม โอ้โห เอาอีกละ
โอกาสของพวกเขา
สี่ครั้งครับผมเปิดให้โมงจ่อๆคนเดียว
ให้ได้ครับแต่ทำไม่สำเร็จ
แต่โมงควายๆครับผม ลูกากู ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมบอกเลย โอ้โห หลายเม็ดละ อืม กูจะโดนไง กูจะโดนไง โอเค ยังก่อนครับผม กาป้าเรายังทันอยู่ โหย นี่นักเตะมันแต่ละตัวไอ้สัตว์ โอ้โห นี่ครับผม หลักหมื่นหลักแสนล้านทั้งนั้น นี่อองลีแสนล้านอะ เมสซี่อีก โอ้โห แสนล้านอีก ดูดิ แต่ละตัวนะครับ เลวานอีก โอ้โห แต่ว่ารูปเกมสู้เราไม่ได้เลยครับผม เพราะว่าแผนเราดี เทคนิคเราดีไง โอ้โห ผมไม่มีกองหน้าตัวอื่นจะเอามาเปิดโมงไง ต้องจำใจเล่นลูกากูไปก่อนแล้วกัน โอเค อย่างที่บอกนะครับ แผนนี้คือเล่นยิงได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเน้นเปิดโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ปีกนี้ก็คือต้องอุดไว้เลยครับผม จับ โอเค พลาดละมึง เอ้า โอ้โห เฟิร์สทันไม่ติด ด้านบน ด้านบนวิ่งอยู่ครับผม โอเค เอ้า ไม่วิ่งล่ะ โอเค ไป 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 อุ้ย โอ้โห จุดโทษไหม
เป่าให้เป็นลูก
เอ้า โอ้โห กรรมการ สุดยอดครับผม ตัดสิน คือผมกดยิงไปแล้วก็จริงครับผม แต่ว่าโดนเสียบพอดีไง โอ้โห บอลยังไม่ทันออกจากเท้าเลย โอ้ มา เกมก็ดีอยู่ ไป โอ้ ถ้ามีดวงสักนิดนะตัวเนี้ยผมว่าเละละ
บาเลนเซียกา
แต่อย่างที่บอกครับผมเรื่องดวง สู้ใครไม่เคยได้จริงๆ ส่งกลับ ฝีมือเนี่ยสู้ได้ทุก สู้ได้เสมอ
ลูกากู
แต่ว่าเรื่องดวงอย่างที่รู้ อุ๊ย ไป ลูกากูอยู่ไหนจ๊ะ ลูกากูอยู่ไหนจ๊ะ
นะครับเปิดบอลเข้าไปแล้ว
ลูกากูอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โห
ครับบอลโอ้โหเฉียบขาดครับ
มาริโอเอ้า โอ้โห อะไรวะ
ลูกนี้ดูแล้วน่าจะเป็นประตูเหลือเกิน
ดวงผมไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ได้เดียวผู้รักษาประตูจะเซฟไว้ได้นะครับ
โอ้โหโอเค
เราต้องปรบมือดังๆให้
เสมอก็ต้องเอา ผมบอกตรง นี่ยองลีไอ้สัตว์ เร็วมาก เร็วมาก
แต่ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาด
เร็วมาก อุ้ย โอ้โห มือลั่นเมื่อกี้กดผิด ไม่ได้จะกดเสียบ
ไปนะครับแต่ยังอยู่ใน
โอเค ต้องแย่งบอลให้ได้ก่อน ถ้า ถ้ามันล็อกเนี่ยผมโดนยิงแน่นอนอุ้ย
เปิดลูกนี้มาได้สวยนะครับ
อุ้ย โอ้โห ไม่ล็อกเลย ไม่ล็อกเลยไม่ล็อกเลย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
สวย ไม่ล็อกเลย เชื่อปะ ถ้ามันล็อกผมแพ้หนึ่งศูนย์คอยดูเลย
เป็นจังหวะดีนะครับมีโอกาสเปิดแล้ว
ปั่น ต้องปั่นแล้วแหละ ต้องปั่นแล้วแหละ ต้องยิงแล้วแหละ
มาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
โอ้โห
เซฟได้ ยอดจริง
<laughs> ผมบุกยิงอยู่ทั้งเกมครับผมโอ้โห
ความพิเศษสุดในผู้รักษาประตูคนนี้ครับ
ลูกากูทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้บอกตรง
ทั้งเกม ป้องกันประตูได้ครับ
ยิง ยิง สวย โอ้โหเอ้ย แล้วกูต้องโดนจนได้ใช่ไหมครับ
เชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะมีการยิงประตูเกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าผู้รักษาประตู สองทีม ฟุตก็เซฟเลยนะครับ
โอเค เนี่ยครับผมหลังเหนียวอยู่ กูต้องโดนจนได้ใช่ไหมครับ
แล้วครับ
โอเค ถือว่ารอด
ครับหมายเลขสามสิบ
โอเคครับผมนี่นะ ตามนี้เลยแผน เนี่ยผมดูลูกากูแล้วกัน ผมให้ดูแค่ลูกากูพอ เนี่ยครับผม ยิงโง่ๆไปสามลูก ไม่ได้เข้าเลย คือดวงไม่มีด้วยครับผมตานี้ โอเคครับผมตามนั้นเอาไปเล่นได้นะครับ อันนี้คือดวงไม่มีไงก็เลยไม่มีการเกิดประตูการเกิดขึ้นครับผม แต่ก็ตามที่เห็นนะครับ เจอนักเตะโหดๆหรือว่านักเตะโกงๆคนเก่งๆเนี่ยสู้ได้เลยครับผมแผนนี้ บอกเลยว่าทีเด็ดอะมันอยู่ที่ อืม ที่ปีกอะไรเงี้ยมันก็ ก็เน้นเปิดโหม่งอะนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็สู้ได้สบายๆ แต่ก็ผมต้องหากองหน้าใหม่ละ ลูกากูไม่ไหวครับผมเปิดโหม่ง โอ้โหโหม่งออกหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไร คือผมเน้นโหม่งให้มันตรงๆแล้วก็แล้วครับผมโหม่งออก แต่ถามว่าถ้ามันโหม่งตรงกรอบเนี่ยมันก็เป็นประตูอยู่แล้วนะครับ แต่มันโหม่งไม่ตรงไง อย่างที่เห็นกันไปครับผม แล้วไม่ใช่แค่เท่าที่เห็นนะ คือผมเล่นเนี่ยบ่อยมากครับผมโหม่งออกไปไหนก็ไม่รู้ โอเค แต่เอาไปเล่นได้ครับผมแผนนี้รับประกันโหดแน่นอน แต่ก็ต้องมีฝีมือด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีแผนไหนหรอกในโลกครับผมในเกมจักรวาลที่แบบว่าเอาแผนมาแล้วเล่นเป็นในศาสตร์ขึ้นแรงค์แบบสูงสุด Super Challenger หรือว่าซูเปอร์แบบ super super เลยอะโอเค ไม่มีหรอกไอ้สัตว์มันก็ต้องใช้ฝีมือด้วยประมาณนึงครับผมแต่แผนมันก็ช่วยให้เราเล่นง่ายประมาณหนึ่งครับผมไม่ได้ถึงกับเอาแผนมาแล้วจะเล่นเก่งครับผมหรือว่าเอาแผนมาแล้วจะยิงเข้าเอาแผนเปิดโมงมาโมงเข้าทุกลูกนะมันก็เป็นไปไม่ได้ครับผมโอเคตามนี้แล้วกันครับผมโอเคไปละเจอกันเอาไปลองเล่นดูครับผมบอกเลยว่ามันแผนนี้บอกตรงแต่หากองหน้าโหม่งบอลดีๆแล้วกันครับผมโอเคลูกากูไม่ค่อยแนะนำละ <laughs> แม่งโหม่งบอลออกซะเยอะครับผมปีนี้นะปีอื่นปีอื่นก็พอโหม่งดีหรอกปีนี้แม่งไม่ไหวครับผมโอเคไปละ